ผ่านการรับรองที่จีนแล้ว realme 8 Pro 5G ใช้ชิปรองท็อป Snapdragon 750G มีชาร์จไว 65 วัตต์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ผ่านการรับรองที่จีนแล้ว realme 8 Pro 5G ใช้ชิปรองท็อป Snapdragon 750G มีชาร์จไว 65 วัตต์ คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีสมาร์ทโฟนปริศนาที่มีเลขรหัสโมเดลว่า RMX 3161 ได้ปรากฏบนฐานข้อมูลของ Geekbench แล้วครับ ซึ่งคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่น realme 8 Pro 5G ก็เป็นได้ครับ ล่าสุดสมาร์ทโฟนที่มีเลขรหัสโมเดลว่า RMX 3161 ได้ผ่านการรับรองจาก TC ของประเทศจีนแล้วครับ ซึ่งเป็นการยืนยันได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีอยู่จริงครับ และยังมีการระบุถึงฟีเจอร์ว่าจะมีชาร์จไว 65 วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า RMX 3142 ได้ผ่านการรับรองจาก TC มาพร้อมกันด้วยครับ โดยรองรับระบบชาร์จไว 30 วัตต์ แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ส่วนสเปคของ RMX 3161 หรือ realme 8 Pro 5G คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 750G มี GPU เป็น Adreno 619 ให้แรมมาที่ 8 GB พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,880 มิลลิแอมป์ส่วนข้อมูลที่เหลือรวมถึงกำหนดการเปิดตัวยังไม่มีข้อมูลเผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ